โอเคครับผมก็ขอกราบ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเอง AT clover ซึ่งวันนี้อยู่ใน map ของเออนาย วาย ซี เอช นะครับผมนะก็ <coughs> ก็จะมาสอนทำในส่วนของทั้งสองดาบนะก็คือดาบเออซังไดนะครับผมนะ แล้วก็ดาบเออผมยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าผมมีของทำนะ ส่วนดาบโยรุไว้คลิปหน้านะครับผมนะ โอเคผมจะมาสอนทำดาบซังไดกับดาบ เออเรนโงคุนั่นเองนะครับผมนะเออ อ่ะผมจะเริ่มจากดาบที่ง่ายที่สุดก่อนก็คือดาบซังไดนะครับผมซึ่งเป็นดาบที่เหมาะกับผู้เล่นที่เออเข้าเกมมาใหม่มากๆเพราะว่าไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยนะครับผมนะก็คือให้ทุกคนได้ไปที่เกาะซอมบี้ตรงนั้นนะครับผมนะนะให้ทุกคนไปเลยนะครับผม อ่ะทุกคนไปที่เกาะซอมบี้ตรงนั้นเลยนะ นี่นะครับผม คือดาบซังไดเนี่ยทุกคนไม่ต้องทำอะไรนอกจากกดนะครับผมนะ อ่ะ อ่ะให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับผม นี่ โอเคพอทุกคนมาตรงเกาะซอมบี้นะครับผมให้ทุกคนนะผมมาด้านหลังนะด้านหลังต้นไม้ตรงนี้นะเออ อ่าทุกคนจะเจอกับดาบที่มันอยู่ตรงป้ายหลุมศพนะมันบอกว่าโอกาสได้ซังไดอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์นะ วิธีการได้นะให้ทุกคนนะผมเอาเมาส์หรือเอามือเนี่ย คลิกเลยครับผมคลิกไปเลยอ่ะ พอคลิกเดี๋ยวจะได้ gem เลยนะ gem ทีละหนึ่งนะผมอ่ะให้ทุกคน เปิด auto click ไปเลยนะโอเคอันหนึ่ง ให้ทุกคนเปิด auto click ไปเลยนะนี่ เห็นปะ พอเปิด auto click นะครับผมก็ gem ก็จะขึ้นรัวๆเลยนะครับผมนะเออ โอเค พอทุกคนกดไอ้เคี้ยนี่นะครับผมจนกว่าจะได้ดาบซังไดนะครับผมนะกดไปเลยนะนะกดไปเลย กดปุ๊บ ทุกคนก็จะได้นะผมเป็นกล่องนะครับผมพอทุกคนกดใช้ทุกคนก็จะได้ดาบซังไดโอเคผมจะมารีวิว skill ให้ดูนะครับผมนะ โอเค skill Z นะครับผมเป็นการปะเอ่อปล่อยปล่อยขึ้นอย่างนี้นะโอเค skill X นะครับผมเป็นการฟัน นี่ครับผมนะเออ ประมาณนี้ครับผมเหมาะกับผู้เล่นใหม่จัดๆนะก็แค่คลิกนะครับผมเข้ามาในเกมแล้วก็คลิกเลยนะครับผมนะโอเค ดาบต่อไปก็คือดาบเรนโงคุนะครับผมอย่างแรกเลยให้ทุกคนนะครับผมเตรียม gem มาทั้งหมด สิบสองละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ทุกคนเตรียม gem มาทั้งหมดสองล้านนะเออสิบสองล้านมาจากไหนอะกูเห็นนี่พูดอย่างเดียวเลยนะครับผมโอเค อ่ะ พอทุกคนมี gem สองล้านเลยทุกคนนะผมตีซอมบี้เลยนะเออตีซอมบี้เลยนี่ ตีซอมบี้จนกว่าจะ drop หัวมันนะครับผมนะหัวมันหน้าตาเป็นยังไง นี่ อ่ะทุกคนตีซอมบี้เกาะซอมบี้แล้วจนกว่าจะได้หัวมันมานะครับผมนี่หัวเป็นอย่างนี้นะอ่ะพอทุกคนได้หัวเสร็จเนี่ยให้ทุกคนนะครับผม เออเก็บไว้ก่อนเออให้ทุกคนเก็บหัวไว้ก่อนนะครับผม และให้ทุกคนนะผมไปเอ่อตีวัวนะครับผมซึ่ง วัวนะครับผมเกิดตรงเกาะเกาะเล็กๆตรงนั้นนะครับผมนะเออให้ทุกคนไปตรง เกาะเล็กๆตรงนั้นเลยเนี่ยเออ คลิปนี้ผมอัดในคอมแล้วก็ไม่ตัดนะครับผมไม่ตัดคลิปนะ ก็จะพยายามจะทำให้เข้าใจที่สุดนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะเข้าใจหรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้ตัดนะ แต่ถ้าอัดในมือถือก็จะตัดนะเออ โอเคพอทุกคนมาถึงเกาะเล็กๆนะครับผมให้ทุกคนนะรอวัวเกิดนะครับผมมา วัวเกิดทุกๆแบบ ยี่สิบสามสิบนาทีประมาณนั้นนะครับผมนะอ่าพอมันเกิดปุ๊บทุกคนก็มันก็จะเกิดตรงนี้ครับผมนี่ตรงด้านหลังนี้นะเออพอทุกคนตีเสร็จใช่ไหมจะมีกล่องนะกล่องกล่องมันจะเกิดตรงนี้นะ พอทุกคนตีวัวเสร็จนะมันก็จะมีกล่องตรงนี้ให้ทุกคนกด เก็บกล่องไปนะครับผมนะแล้วพอทุกคนเก็บกล่องก็จะมีโอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เออ ดาวมานะนี่นะผม อ่ะ ก็จะได้โอกาสได้ดาวมาอย่างนี้นะเออ ประมาณนี้แล้วให้ทุกคนนะผม เตรียมเหมือนที่ผมบอกก็คือ หัวซอมบี้นะครับผมแล้วก็ เจมสองล้านแล้วก็ไอ้เฮียเนี่ยนะครับผม อ่ะ โอเคแล้วทุกคนไม่ได้เกาะซอมบี้เหมือนเดิมนะ อาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับนะเพราะว่าผมอัดแต่คอมก็ไม่ได้ตัดต่อนะเออ อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าก็ อย่ากอคลิปแล้วกันนะมันจะไม่เข้าใจนะครับผม อ่านะทุกคนไปตรงหลังเกาะนี้นะจะเจอกับเรนโงคุ ให้คนเตรียมของมานะเอาของมาให้หมดนะครับผมนะ หัวซอมบี้แล้วก็ดาวนะครับผมนี่สองอย่างนี้นะ แล้วก็ เจมสองล้านนะแล้วก็สองอย่างนี้ กดไปเลยครับผม อ้าว อ๋อ ต้องมีหัวซอมบี้สองอันนะโอเคโทษโทษนะ โทษนะผมต้องมีหัวซอมบี้สองอันนะนี่นะครับแล้วก็กดเลย แบบอ่าเราก็ได้แล้วนะครับผม มันจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะผมกล่องของขวัญแล้วก็กดไปเลยอ่ะ แล้วก็จะเข้ากระเป๋าเรานี่ดาบเรนโงคุนะครับผมนี่ อ๋อ ก็จะดาบเรา <laughs> ได้ดาบเรนโงคุมาเลยนะเออ มีทั้งหมดสอง skill นะผม skill Z นะครับผม การเออ เออฟันรอบๆตัวหรือเปล่าเออ skill X นะครับผม การฟันแบบนี้เลยเนี่ยเออได้หัวซอมบี้มาด้วยนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะผม คลิปนี้มีแค่สองดาบก่อนนะผมคลิปหน้าอาจจะสอนหาดาบโยรุแล้วก็ดาบเซเบอร์นะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนใครไม่กดไลค์คลิปนี้พ่องตายเหี้ย